นิทานเรื่อง พี่ซื่อ น้องโกง ตระกูลพ่อค้าตระกูลหนึ่งเมื่อบิดามารดาสิ้นบุญแล้ว มรดกก็ตกแก่บุตรสองคน คนพี่เป็นคนมีศีลธรรม แต่คนน้องขี้โกง ชอบเอารัดเอาเปรียบ พี่น้องสองคนคิดจะชำระสะสางเรื่องการค้าขายให้เรียบร้อยเสียที วันหนึ่ง พี่ชายและน้องชายไปทวงเงินที่บ้านหลังหนึ่ง ได้เงินมา 1,000 กหาปณะ กินข้าวห่อที่นำมาจากบ้าน แล้วรอเรือที่อยู่ท่าน้ำ ระหว่างรอเรือคนพี่ได้ไปโปรยอาหารที่เหลือให้แก่ปลาในน้ำ แล้วให้ส่วนบุญแก่เทวดาประจำแม่น้ำ เทวดาพออนุโมทนาในส่วนบุญก็เจริญด้วยยศศักดิ์อันเป็นทิพย์ยิ่งขึ้นไป ฝ่ายพี่ชายปูผ้าห่มลงนอนบนพื้นทรายแล้วก็หลับไป น้องชายอยากได้เงินเพียงคนเดียว จึงเอากรวดมาห่อให้เป็นเหมือนห่อกหาปณะแล้ววางไว้ เมื่อเรือมาถึง น้องชายก็ปลุกพี่ชายให้ตื่นขึ้น และก็พากันลงเรือไป พอถึงกลางแม่น้ำ น้องชายก็ทำเรือให้โคลงเคง ตั้งใจว่าจะโยนห่อกรวดทิ้งแม่น้ำ แต่กลับโยนห่อกหาปณะทิ้งลงไป เก็บซ่อนห่อกรวดไว้ไม่ให้พี่เห็น แล้วบอกพี่ชายว่า พี่ครับ ห่อเงินกหาปณะตกน้ำไปแล้วจะทำอย่างไรดีล่ะ พี่ชายตอบว่า หรอ ตกน้ำไปแล้วหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ช่างมันเถอะ มันตกไปแล้วจะทำอย่างไรได้ อย่าไปเสียดายมันเลย เทวดาประจำแม่น้ำคิดว่า ชายคนผู้เป็นพี่นี้ทำให้เราเจริญด้วยยศทิพย์ เราจะรักษาทรัพย์สินเขาไว้ จึงบันดาลให้ปลาปากกว้างตัวหนึ่งกลืนห่อกหาปณะนั้นไว้ แล้วคอยดูแลทรัพย์นั้นไปให้ถึงมือของชายผู้เป็นพี่ให้ได้ เมื่อกลับไปถึงบ้าน น้องชายขึ้นบนเรือ แล้วก็แก้ห่อที่เก็บซ่อนไว้มาดู ปรากฏว่ากลายเป็นก้อนกรวด หัวใจที่ฟูแต่แรกก็แฟบลงแห้งลง ต่อมาพวกชาวประมงได้ทอดแหจับปลาตัวหนึ่งได้ ด้วยอานุภาพของเทวดา พวกชาวประมงนำปลาไปขายในพระนคร ราคา 1,000 กหาปณะ 7 มาสก แต่ไม่มีใครซื้อเพราะแพงไป จึงนำไปขายให้ชายผู้เป็นพี่ ชายผู้เป็นพี่ถามว่าราคาเท่าไร ราคา 1,000 กหาปณะ 7 มาสก แต่สำหรับคุณเอาแค่ 7 มาสกก็พอ ชายผู้เป็นพี่นำเงิน 7 มาสกมาให้ชาวประมง และนำปลาไปให้ภรรยาชำแหละเพื่อทำอาหาร ภรรยาผ่าท้องปลาเห็นห่อทรัพย์อยู่ในท้อง จึงให้แก่สามี เข้าตรวจดูทรัพย์ก็รู้ว่าเป็นของตน จึงคิดว่าเราได้ทรัพย์นี้คืนมาเพราะอะไรหนอ ขณะนั้นเทวดาประจำแม่น้ำจึงแสดงตัวให้ปรากฏยืนขึ้นบนอากาศแล้วกล่าวว่า เราเป็นเทวดาประจำอยู่ในแม่น้ำคงคานี้ ท่านให้อาหารส่วนที่เหลือแก่ปลา แล้วแผ่ส่วนกุศลให้เรา เราระลึกถึงบุญคุณของท่าน จึงช่วยรักษาทรัพย์ของท่านไว้ จากนั้นเทวดาก็ได้บอกถึงพฤติกรรมของน้องชายผู้คดโกงว่าเป็นคนที่จิตใจคิดร้าย ย่อมไม่มีความเจริญ ใช้แต่เท่านี้นั้นเทวดาก็ไม่บูชาเขา ผู้ใดกระทำชั่ว ยักยอกทรัพย์มรดกของบิดามารดา ไม่ต้องการให้พี่ชายได้รับส่วนแบ่ง เทวดาย่อมไม่ชอบผู้นั้น นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โชคดีมีแก่ผู้มีบุญ คนอัปรีย์มีแต่โชคร้าย